คณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรได้มีการประชุมเรื่องการสอบหาข้อเท็จจริงกรณีการรับผลประโยชน์ของผู้ประกอบการโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีโดยมีนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรี พรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะประธานคณะกรรมาธิการทำหน้าที่ประธานการประชุมโดยนายอัครเดชกล่าวว่าหลังจากฟังการชี้แจงของนายวุฒิพงษ์ผู้กล่าวหานางสาวเบญจาที่ถูกพาดพิงและนายจิรัตน์รวมถึงผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่มาชี้แจงแล้วได้ข้อสรุปว่ามีส่วนเกี่ยวพันกันคณะกรรมาธิการจะเร่งสรุปข้อเท็จจริงเสนอให้ประชาชนได้ทราบในประเด็นเหล่านี้เพราะถือเป็นเรื่องสำคัญส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อหน่วยงานต่างๆจึงต้องทำข้อเท็จจริงให้ปรากฏโดยเร็วที่สุด คณะกรรมาธิการการพลังงานเชิญกระทรวงพลังงานถกแผนบริหารจัดการก๊าซน้ำมันแผนอนุรักษ์พลังงานการใช้พลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกของประเทศแทนการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลอย่างเดียวหวังตั้งเป้าสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้ประชาชนพร้อมจัดทำข้อเสนอแนะเสนอต่อสภาส่งต่อให้รัฐบาลดำเนินการต่อเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศในอนาคตด้วยนางสาววชิราภรณ์ กาญจนะ สส.สุราษฎร์ธานีพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพลังงานกล่าวว่าข้อมูลที่ได้รับทั้งหมดในวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อคณะกรรมาธิการที่มีความห่วงใยเรื่องความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศอยู่แล้วหลังจากนี้จะรวบรวมข้อมูลจากการประชุมพร้อมข้อเสนอแนะต่างๆเสนอยังรัฐสภาเพื่อส่งต่อให้กับรัฐบาลเพื่อหาแนวทางในการบริหารจัดการด้านพลังงานของประเทศในอนาคตต่อไป